มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอลักษณ์เผยปีเสือ ผู้หญิงจะเป็นใหญ่ นายกใหม่ เป็นคนหน้าเก่าค่ะ หมอลักษณ์ฟันธง การเมืองปีเสือนะคะ ผู้หญิงเป็นใหญ่ นายกคนใหม่เป็นคนหน้าเก่า นอกจากนี้อาจารย์ลักษณ์อ้างอิงจากดาวราหู ว่าจะสว่างไสวเจิดจรัสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ และจะมีการเลือกตั้งใหม่ไม่ว่าเวทีใหญ่หรือว่าเล็ก อาจารย์ลักษณ์เห็นสตรีเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นพลังขับเคลื่อนในเรื่องราวต่างๆอีกด้วยนะคะ สำหรับดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนอยู่แล้วดีขึ้นมาก สิบ หรือ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม ดาวราหู ซึ่งถือเป็นตัวแทนของนักการเมืองดาราบันเทิง นักร้องนักดนตรี มายา ผับเทคบอนบาร์ ดาวดวงดังกล่าวที่เป็นตัวแทนเนี่ยมันโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่าเสื่อมคือเป็นนิจ ราหูยกจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภ มีตำแหน่งเป็นนิจ แปลว่ามืดดับอับแสง เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาหนึ่งปี ถึงสองปี วงการทางการเมืองแทบจะไม่มีการคัดเลือกที่ครบวาระในทุกส่วนฝ่าย สอง นักการเมืองที่เคยมีอำนาจมากมาย แทบไม่เหลือใครมีอำนาจนอกจากท่านนายกคนเดียว สาม เรื่องราวของดารานักแสดง ซึ่งไม่เคยขาดงานละครงานอีเวนต์นู่นนี่นั่นดับสนิท แม้กระทั่งจอยังดับ ละครก็ยังถ่ายไม่ได้ นักดนตรีเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ ผับเทคบอนบาร์ปิด ปิดจนกระทั่งบัดนี้ ถ้าเกิดจะเปิดใหม่ก็จะเป็นคาราโอเกะหรือว่าเป็นร้านอะไรต่างๆ คนที่เคยทำงานในที่เหล่านี้บัดนี้หมดอายุแล้ว นี่มันดับสิ้นสุดมีนาสองห้าหกห้า ฟันธง ย้ำอีกผู้นำของประเทศไทยคนต่อไปต้องเป็นสตรีหรือมีสตรีเป็น backup หมอลักษณ์เผยปีเสือผู้หญิงเป็นใหญ่ นายกใหม่เป็นคนหน้าเก่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ